ข้อความจาก Matthew Ward ความยุติธรรมสากล สื่อสารทางจิตผ่านซูซันวอร์ดด้วยคำทักทายด้วยความรักจากดวงวิญญาณทุกดวงณสถานีนี้นี่คือแมทธิวก็มีการพูดพาดพิงถึงเป็นระยะระยะเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งจะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ของโลกตกใจจนถึงแก่นแท้หากช่วงเวลาใดถือได้ว่าเป็นช่วงดราม่าครั้งใหญ่ตราบเท่าที่โลกพลิกคว่ำเพื่อสลัดองค์ประกอบอันมืดมิดออกไปนั่นก็คือช่วงเวลาบนขอบฟ้าอันใกล้ของคุณในคอนเสิร์ตที่มีการเปิดเผยอันน่าทึ่งคลื่นพลังงานจะเปิดใช้งานพอเท่าโบราณและยึดพวกมันไว้เป็นบีคอนระหว่างดวงดาว กิจกรรมที่ไม่ธรรมดาที่อาสาสมัครยินดีต้อนรับและพบว่ามีพลังจะสร้างความสับสนและน่ากลัวให้กับผู้คนบนโลกเมื่อความจริงปรากฏในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าทั้งผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อจะต้องมั่นคงคุณไม่เพียงแต่มีพลังทั้งจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณที่จะแบกรับสิ่งเหล่านี้ไว้บนบ่าของคุณดังนั้นหากจะพูดว่าคุณคือความแข็งแกร่งคนที่รักและอื่นๆอีกมากมายคุณเพียงแค่ต้องวางใจในสิ่งที่คุณเป็น ถึงกระนั้นคุณก็จะไม่ยกอารยธรรมทั้งหมดขึ้นมาเอง ทูตสวรรค์จำนวนมากมายของพระเจ้าเทวดาจิตวิญญาณนำทางคนที่คุณรักในโลกวิญญาณวิญญาณจากอารยธรรมนอกโลกและจากโลกชั้นในและกองกำลังพิเศษจากนอกโลกต้องการที่จะเข้าร่วมด้วยเช่นกันส่วนใหญ่พวกคุณจะมองไม่เห็นพวกเขาแต่คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของพวกเขาที่ผสานเข้ากับของคุณและเมื่อร่วมมือกันคุณจะก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิแห่งความรักที่สั่นสะเทือนอย่างแรงกล้าซึ่งจะช่วยทำให้ประชากรมีเสถียรภาพการพัฒนาที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกดวงวิญญาณบนโลกใบนี้และการเปลี่ยนแปลงจะเป็นประโยชน์ต่อ ทั้งจักรวาลเมื่อความวุ่นวายถูกระงับและโลกที่เหนื่อยล้าของคุณได้รับการฟื้นฟูกระบวนการกวาดล้างของความหนาแน่นมิติที่ 4 ก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างจริงจังหากถูกขอ ให้เสนอรายการการเตรียมตัวสำหรับงานนี้นั้นต้องทำอย่างไรนั่นก็คือคุณแค่ต้องรักตัวเองมันไม่ใช่ เป็นเรื่องไร้สาระหรือความถือตัวเห็นแก่ตัวแต่อย่างใดแต่เป็นการรู้ว่าคุณยิ่งใหญ่กว่าบุคลิกภาพอุปนิสัยพรสวรรค์ทักษะและความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัดคุณคือจิตวิญญาณอมตะหลายมิติที่ทรงพลังซึ่งสร้างขึ้นจากพลังงานแสงสว่างความรักจากซอสผู้สร้างการรักตนเองคือการยอมรับว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตสูงสุดในจักรวาลนี้ที่แยกจากกันไม่ได้และเชื่อมโยงอย่างกระตือรือร้นกับชีวิตอื่นๆทั้งหมดบนโลกและที่อื่นการรักตนเองคือการให้เกียรติตัวเองในฐานะพระเจ้าหรือเทพธิดาความแน่วแน่ในแสงสว่างและความอุตสาหะในภารกิจที่ยากลำบากและสำคัญยิ่ง คุณเลือกที่จะช่วยผู้คนบนโลกปลดปล่อยตนเองจากความมืดมิดและจำไว้ว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าและเป็นสมาชิกของครอบครัวสากลของเราการปลุกเร้าการรับรู้โดยกำเนิดของพวกเขาว่าพวกเขาเป็นใครจะทำให้คุณเป็นตัวอย่างที่ดีของคุณและการรักตัวเองเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นในการทำเช่นนั้นด้วยความมั่นใจและสบายใจพี่น้องที่รักทั้งหลายจงรักตนเองให้เกียรติตนเองจงทำดีต่อตนเอง ขั้นตอนถัดไปในรายการคือกำจัดสัมภาระทางอารมณ์ด้านลบออกไปในสนามพลังงานแม่เหล็กของโลกซึ่งมีลำแสงขนาดเล็กนับไม่ถ้วนที่มีศักยภาพซึ่งดูเหมือนใยแมงมุมที่แข็งแรงกำลังติดแฮชแท็กพร้อมกับลำแสงที่แข็งแกร่งหากโครงข่ายเหล่านั้นเป็นแบบพิมพ์ออกมามันจะแปลเป็นข้อความได้แบบนี้ฉันไม่เคยทำอะไรได้ดีเหมือนที่พวกเขาทำเลยความพยายามอีกครั้งก็จะจบลงด้วยความล้มเหลวอีกครั้ง การสงสัยในตนเองความโกรธความรู้สึกผิดความขุ่นเคือง ความหึงหวงความสำนึกผิดและความรู้สึกที่สั่นสะเทือนต่ำอื่นๆเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักอย่างมากต่อจิตใจและความคิดหากคุณกำลังแบกสัมภาระแบบนั้นอยู่ก็จงทิ้งเสียปล่อยมันไปอย่าให้อดีตมากำหนดอนาคตทำการชดใช้และการชดใช้ในที่ที่คุณสามารถทำได้ตั้งเป้าหมายที่สมจริงและดำเนินการอย่างมั่นคงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในโครงการที่เป็นทีมอย่าเปรียบเทียบความสำเร็จของคุณกับความสำเร็จของคนอื่นและรักตัวเองมากเท่ากับที่เรารักคุณ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกันคือความห่างเหินที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวและระหว่างเพื่อนฝูงเนื่องมาจากความคิดเห็นที่แตกแยกเกี่ยวกับวัคซีนและคำสั่งอื่นๆถือเป็นหนึ่งในผล กระทบที่น่าเศร้าหลายประการของการแพร่ระบาดโปรดอย่าปล่อยให้บทที่มืดมิดแห่งประวัติศาสตร์โลกดำเนินต่อไปด้วยการทำลายล้างแต่จงรักษาบาดแผลและการฟื้นฟูความสัมพันธ์กันและกันด้วยความรักและสามารถมาพร้อมกับการให้อภัยกันทั้งสองด้านของเหรียญในลักษณะการพูดให้อภัยบุคคลที่ทำร้ายคุณและด้วยการขอโทษอย่างจริงใจต่อคนที่คุณได้ทำร้ายเขาโปรดยกโทษให้ตัวเองที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนั้น การคิดและการพูดอย่างรอบคอบจะอยู่ในรายชื่อของเราคำพูดทั้งความคิดคำพูดการฟังการอ่านและการเขียนจะสร้างความสั่นสะเทือนตลอดคลื่นความถี่นั่นเป็นความจริงกับทุกสิ่งที่คุณคิดที่คุณรู้สึกและกระทำและหากการตัดสินใจของคุณมาพร้อมกับการดึงรั้งหัวใจอย่างอ่อนโยนราวกับจะพูดว่าดีความรู้สึกนั้นกำลังยืนยันว่าตัวเลือกของคุณสอดคล้องกับสัญญาแห่งจิตวิญญาณของคุณ ตัวอย่างเช่นมีเหตุผลที่ดีที่พวกคุณส่วนใหญ่ชอบอยู่ กับธรรมชาติและทำสิ่งที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะพลังแห่งความรู้สึกเบิกบานใจที่กิจกรรมเหล่านี้สร้างขึ้นมานั้นได้สอดคล้องกับภารกิจของคุณและความสั่นสะเทือนที่สูงของมันจะสัมผัสทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงในขณะที่มันไหลไปทุกที่ในโลกซึ่งพลังแห่งแสงแห่งความรักเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดนั่นคือเหตุผลและอย่างไรเพียงการเป็นอยู่ของคุณจะช่วยให้ผู้คนบนโลกตื่นตัวและรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเขา ล่าสุดแม่ถูกขอให้ถามเราว่าในจักรวาลมีวิญญาณกี่ดวง เราตอบว่าเราไม่รู้แต่ถ้าเราทำผู้ขอจะเข้าใจถึงความกว้างขวางนั้นได้หรือไม่ ความคิดที่ลึกซึ้งและอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างมากแต่การได้รับคำตอบสำหรับคำถามนั้นจะเพิ่มความสุขหรือความตื่นเต้นให้กับชีวิตหรือเพิ่มความช่วยเหลือให้กับผู้อื่นหรือไม่ เราพูดถึงเหตุการณ์นั้นเพราะเป็นการดีที่จะรู้ว่าสิ่งใดช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีที่สุดและสิ่งใดที่ไม่มีคุณค่าใดๆการคิดทบทวนเรื่องนั้นเป็นครั้งคราวจะเป็นประโยชน์ในการคงฟอร์มที่ดีเอาไว้ Matthew กล่าวว่าผู้เล่นหลักจำนวนหนึ่งของพวกเขาในหลายประเทศถูกประหารชีวิตแล้วดวงวิญญาณที่สถานีของคุณคืนดีกับความเคารพต่อระบบยุติธรรมที่ประณามบุคคลถึงความตายและคำสอนทางจิตวิญญาณที่เคารพทุกชีวิตไม่ตัดสินใครรู้สึกเห็นอกเห็นใจและกระตุ้นให้มีการให้อภัยได้กันอย่างไร เราไม่พยายามที่จะประนีประนอมระบบและคำสอนเหล่านั้น แต่เราประเมินพวกมันว่าเป็น entity ที่แตกต่างกัน อย่างชัดเจนเราให้เกียรติคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีข้อจำกัดและเราไม่สามารถเคารพระบบยุติธรรมของคุณได้เราเห็นคำตัดสินที่เป็นเท็จซึ่งส่งเสริมผลประโยชน์ทางการเมืองหรือขัดขวางการต่อต้านเรือนจำที่ดำเนินการโดยเอกชนนั้นเต็มไปด้วยบุคคลซึ่งมีการละเมิดผู้บริสุทธิ์ถูกจำคุกเนื่องจากการป้องกันที่ผิดพลาดหรือเพื่อปกป้องผู้กระทำผิดที่สามารถติดสินบนแบล็กเมล์หรือคุกคามหนทางสู่อิสรภาพสถานการณ์ที่แพร่หลายเหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง เราต้องการกล่าวถึงประเด็นเรื่องการประหารชีวิตในความคิดเห็นของเราที่ยกมาข้างต้นเมื่อไม่นานมานี้มีผู้อ่านถามเราเกี่ยวกับการฆ่าอย่างถูกกฎหมายและเราก็ตอบกลับไปในข้อความคุณแม่โปรดใส่ส่วนที่เกี่ยวข้อง ของการตอบกลับของเราด้วยความมืดในโลกของคุณไม่สามารถดับได้อย่างสมบูรณ์หากบุคคลที่ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติถูกจำคุกบุคคลที่วางแผนและดำเนินการโรคระบาดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทางเพศและการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กและเข้าร่วมในพิธีกรรมบูชาซาตานหรือกระทำการโหดร้ายอื่นๆล้วนแต่เป็นหุ่นเชิดแห่งความมืดตราบใดที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่บนโลกความคิดและความรู้สึกของพวกเขาจะยังคงสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุดต่อไป การสั่นสะเทือนสูงและต่ำติดต่อกันได้มันเป็นเรื่องง่าย ที่จะเห็นว่าความรู้สึกสนุกสนานและเสียงหัวเราะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเพียงใดการแพร่กระจายของการสั่นสะเทือนระดับต่ำจะสังเกตเห็นได้ก็ต่อเมื่อสายเกินไปที่จะกลับเส้นทางการทำลายล้างเท่านั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองกำลังแห่งความมืดจึงสามารถ ทำลายล้างอารยธรรมในโลกอื่นและทำลายล้างดาวเคราะห์ทั้งดวงได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมกองกำลังแห่งความมืด จึงสามารถเข้ายึดครองอารยธรรมโบราณในโลกของคุณได้ถึง2 ครั้งและในเวลาต่อมาก็ส่งผลให้ดาวเคราะห์ดวงนี้หมุนวนลงไปสู่ความหนาแน่นดิ่งจมลึกลงไปในระดับมิติที่3แม่ไกอาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเมื่อความมืดมิดกลับเข้ามายึดครองโลกอย่างอันตรายอีกครั้งพระเจ้าทรงมอบความช่วยเหลือในการช่วยชีวิตการส่องแสงจำนวนมหาศาลอาสาสมัคร Lightworker หลายล้านคนและกองกำลังพิเศษนอกโลกเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่และอีกส่วนหนึ่งคือการยุติอายุขัยทางกายภาพของบุคคลที่ถูกความมืดกลืนกิน วัตถุที่มีความหนาแน่นอันดับ 3 เป็นพาหนะสำหรับการจุติเป็นชาติเดียวดังนั้นให้เราพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาตายร่างกายที่ไม่มีตัวตนของบุคคลและทุกสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นความฉลาดความรู้บุคลิกภาพคุณลักษณะทัศนคติความสนใจและความถนัดจะถูกดึงเข้าสู่ระดับนิพพานโดยอัตโนมัติโดยที่พลังงานจะเท่ากับพลังงานของการกระทำตามเจตจำนงเสรีของบุคคลนั้นตลอดชีวิต ชีวิตในระดับนั้นถือเป็นแง่มุมหนึ่งของสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นความยุติธรรมสากลและอีกแง่มุมหนึ่งคือการทบทวนแสดงภาพรวมชีวิตซึ่งเป็นภาพยนตร์ตลอดชีวิตที่รวมเอาความรู้สึกที่แท้จริงของทุกจิตวิญญาณที่ชีวิตที่บุคคลนั้นสัมผัสการทบทวนซึ่งเกิดขึ้นไม่นานหลังจากเปลี่ยนไปสู่ชีวิตฝ่ายวิญญาณถือเป็นประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจสำหรับผู้ที่มีพลังชีวิตที่สะท้อนถึงความมีน้ำใจความเอาใจใส่และธรรมชาติแห่งการดูแลช่วยเหลือของพวกเขาและชีวิตในระดับของพวกเขานั้นช่างมหัศจรรย์ พลังของหุ่นเชิดแห่งความมืดดึงดูดพวกเขาไปยังฟองสบู่ลูกวงกลมเล็กๆที่แยกออกจากนิพพานที่ยืดหยุ่นและมีหลายชั้นและที่ซึ่งองค์ประกอบนั้นหนาแน่นมากจนไม่มีสิ่งใดรอดพ้นไปได้บทวิจารณ์ภาพรวมชีวิตมีไม่สิ้นสุดและเจ็บปวดเป็นการเล่นซ้ำตลอดชีวิตของการเสียชีวิตและความทุกข์ทรมานจำนวนมากที่บุคคลเหล่านั้นเป็นต้นเหตุ เนื่องจากแสงสว่างเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับพวกเขา จึงมองเห็นได้เพียงประกายไฟที่สามารถเป็นพระคุณที่ช่วยให้พวกเขารอดได้หากพวกเขายอมรับประกายไฟก็จะได้รับแสงสว่างมากขึ้นและหากยอมรับแสงสว่างก็จะถูกจัดเตรียมไว้จนกว่าจะมีจิตสำนึกเพียงพอสำหรับชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นวิญญาณก่อตัวอยู่ในรูปแบบที่ทำงานโดยสัญชาตญาณโดยไม่มีสติปัญญาหรือความทรงจำที่จะมีอิทธิพลต่อการกระทำและการก้าวจากระดับดึกดำบรรพ์ไปสู่การคิดการใช้เหตุผลและความรับผิดชอบอาจใช้เวลานับพันปี ความยุติธรรมสูงสุดคือจักรวาลเราได้รับแจ้งว่าซอสผู้สร้างคาดหวังว่าการสร้างสรรค์ทั้งหมดจะสนุกสนานและสร้างสรรค์เพื่อที่จะได้สัมผัสประสบการณ์นั้นเช่นกันและในสมัยโบราณที่ลึกที่สุดนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นลูซิเฟอร์และพรรคพวกของเขาก็อาละวาดและตั้งแต่นั้นมาพวกเขาบางคนก็เลือกที่จะก่อความทุกข์ทรมานครั้งใหญ่การสังหารหมู่และความหายนะของดาวเคราะห์ในทุกชาติ พวกเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอแห่งพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าสูงสุดอยู่เสมอและวิธีเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้คือการแปลงพลังงานของพวกเขาอย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับดวงวิญญาณอื่นๆทั้งหมดพวกมันมีแก่นแท้ของผู้สร้างและมีเพียงมันเท่านั้นที่ทรงพลังพอที่จะจัดการกับความหนาแน่นของการสร้างสรรค์ของมันที่กลายเป็นผู้กระทำความผิดโดยสมบูรณ์หลังจากชำระล้างพลังงานด้วยการดับการรับรู้และความทรงจำทั้งหมดแล้วครีเอเตอร์ก็ดึงแก่นแท้ของแสงแห่งความรักกลับคืนสู่ตัวมันเอง การดำรงอยู่ของระบบยุติธรรมสากลและจักรวาลที่เป็นกลาง และเป็นกลางโดยสมบูรณ์ไม่ได้ทำให้คุณค่าของคำสอนทางจิตวิญญาณของคุณลดลงเลยแม้แต่น้อยแสงสว่างของพวกเขาช่วยนำทางสังคมทั้งทางจิตวิญญาณและจิตสำนึกและควบคู่ไปกับความก้าวหน้าระบบยุติธรรมจะเริ่มให้บริการทุกคนอย่างยุติธรรมและการจำคุกจะลดลงเรื่อยๆจนกว่าพฤติกรรมทางอาญาจะยุติลงเมื่ออารยธรรมเจริญรุ่งเรืองในความหนาแน่นที่5ลูกวงกลมเล็กๆที่แยกออกจากโลกวิญญาณของโลกจะไม่จำเป็นอีกต่อไปและจะอยู่ห่างไกลจากดาวเคราะห์และนิพพาน ที่รักในอีกฟากหนึ่งของความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นอนาคตของโลกและอารยธรรมของเธอกำลังส่องแสงความก้าวหน้าของพวกเขาจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพและโลกก็เปล่งประกายด้วยการสั่นสะเทือนแห่งความรักความสุขความสามัคคีและความเจริญรุ่งเรืองหากคุณก้าวต่อไปคุณจะเห็นโลกอันรุ่งโรจน์นั้นจากทุกที่และรู้สึกได้ถึงความสมหวังอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยให้ครอบครัวโลกของคุณแสดงออกมา ดวงวิญญาณที่ส่องสว่างทุกดวงในจักรวาลนี้กำลังส่งกำลังใจให้คุณก้าวต่อไปและสนับสนุนคุณด้วยพลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักและความสงบสุข ซูซัน วอร์ด